สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่นิกจะพาทำเส้นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ โดยแม่นิกจะเตรียมแป้งมันสำปะหลังยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ และทำการต้มน้ำผสมสีผสมอาหารลงไปนะคะ วันนี้แม่นิกจะใช้สีแดง แดงทับทิมนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วแม่นิกก็จะ ทยอยเทลงไปในแป้งใน ถ้วยใหญ่นะคะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ทีละน้อยนะคะ ตอนแรกอย่าเพิ่งใช้มือนวดนะคะ เพราะน้ำร้อนมากค่ะ น้ำเดือดจัด ใช้ทัพพีคนๆไปก่อนอย่างนี้นะคะ คนไปสักพักพอเขาเริ่มลดอุณหภูมิลงแล้วค่อยใช้มือนวดจ้ะ ค่ะ และแป้งของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ จะนวดได้ประมาณนี้นะคะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยของแม่นิกในการกดเส้นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ อุปกรณ์นี้สามารถทำ เส้นได้หลายเส้นหลายอย่างเลยนะคะ เช่นเส้นพาสต้า เพราะว่ามันมีหลายหัวมาก แต่แม่นิกไม่ได้เอามา โชว์ให้ดูนะคะ ในวันนี้แม่นิกก็จะใช้แค่ขนาด พอเหมาะที่จะทำลอดช่องสิงคโปร์ในวันนี้เท่านั้นนะคะ เครื่องอันนี้สั่งมาจาก Lazada ค่ะ ราคาประมาณ300กว่าบาทเองนะคะ มาดูการกดนะคะ แม่นิกก็จะแบ่งแป้งออกมาพอเหมาะนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในรูนะคะ ทำการบีบเขาหน่อยค่ะ ให้เขาพอจะ ใส่เข้าไปในช่องกดได้นะคะ แบบนี้นะคะ พอได้แล้วก็เริ่มหมุนนะคะ ถ้าจะเริ่มกดก็ทำการหมุนเขาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ จะต้องกดเส้นลงในน้ำร้อนที่เดือดจัดนะคะ ต้องเดือดจัดค่ะ จะทำให้เส้นของเราสุกเต็มที่สุกดีนุ่ม ต่อไปแม่นิกก็จะทำการหมุนกดลงไปเลยนะคะ หมุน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 อย่างนี้นะคะ จะร้อนหน่อยค่ะ ถ้าใคร สู้ร้อนไม่ได้ก็ให้ใส่ถุงมือผ้านะคะ จะช่วย ในเรื่องของ ความร้อนได้ค่ะ เพราะร้อนจริงๆค่ะตอนนี้ ระวังเรื่องน้ำตอนผสมแป้งด้วยนะคะ ให้ใส่ให้พอประมาณนะคะ อย่าให้ แห้งเกินไปนะคะ ให้แบบ นุ่มมากนะคะ ถึงมาก เพราะว่า เวลาใส่ในนี้กดลงไปหมุนลงไปแล้วมันจะหมุนยาก ถ้าน้ำไม่ได้ที่นะ ถ้ามันแป้งมันยัง นุ่มไม่พอนะคะ จะกดยากมาก ต้องใส่ให้พอดีนะคะ พอต้มเส้นได้ประมาณ 5 นาทีก็ ทำการตักขึ้นและน็อกน้ำเย็นเอาไว้นะคะ เส้นจะได้ไม่อืด เส้นจะได้ไม่เละนะคะ ให้น็อกน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ หลังจากที่ได้เส้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ แม่นิกจะเทน้ำเชื่อมลงไปนะคะ เพื่อทำการรัดเส้นลอดช่อง ไม่ให้เขาอืดเร็วเกินไปค่ะ วันนี้คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ